สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน วันนี้นะคะเราจะเรียนความสัมพันธ์ระหว่าง สนามไฟฟ้ากับ ศักย์ไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวเราจะ มาดูนะคะว่าความสัมพันธ์ของศักย์ไฟฟ้ากับสนามไฟฟ้าเป็นอย่างไรนะคะ เรื่องนิดหนึ่ง ตอนนี้ เราจะเห็นว่านะคะเราเรียนเรื่อง สนามไฟฟ้าแล้วก็เสาไฟฟ้ามาแล้วนะคะซึ่งเราเคยทราบความสัมพันธ์ว่า V เท่ากับลบ อินทิกรัล E dl อันนี้นักศึกษาทราบ มาแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาหาความสัมพันธ์ว่าถ้าในเชิงที่ เราจะหาสนามไฟฟ้าที่จุดใดๆนะคะในขั้วคู่ หรือคู่ขั้ว ไดโพลนะคะนั่นก็หมายความว่าถ้าเรามีประจุไฟฟ้า สอง ประจุเดี๋ยวอาจารย์จะวาดรูปให้ดูนะคะ อย่างนี้นะคะ สมมติว่าอันนี้ เป็นประจุบวก แล้วอันนี้เป็นประจุลบ นะคะเป็นประจุลบ คราวนี้นักศึกษาเนี่ยนะคะมีความรู้ว่าสนามเนี่ยจะพุ่งออกจากบวกไปลบ จริงไหมคะจะเป็นแบบนี้ จะพุ่งออกจากบวกไปลบ นะคะอันนี้คือ ทิศของสนามไฟฟ้าคือตัว E นะคือตัว E นะคะคือตัว E คราวนี้อ่ะแล้วศักย์ไฟฟ้าล่ะ ศักย์ไฟฟ้าคือยังไงนะคะศักย์ไฟฟ้าก็วัดคร่อมถูกไหมคะวัดคร่อม อ่า นะคะแสดงว่าศักย์ไฟฟ้าเนี่ยนะคะสมมุติว่าวัดคร่อมตรงนี้ได้สิบโวลต์ หมายความว่าความต่างศักย์ของมันเนี่ยนะคะเดลต้า V เนี่ย ระหว่างจุดก็คือจุด A จุด B เนี่ยตรงเนี้ยนะคะมีค่าเป็น สิบโวลต์คำว่าระหว่างแสดงว่าศักย์ไฟฟ้าเกิดขึ้นตรงนี้ อาจารย์ทำเป็นเส้นประสีแดง เกิดขึ้นตรงนี้ เห็นไหมคะเกิดขึ้นตรงนี้ ค่ะซึ่งเราจะพบว่านะคะ จะมีเส้นประสีแดงกับเส้นสีน้ำเงินมาพบกันนะคะมาพบกันเรามาดูตำแหน่งนี้นะคะ เราจะพบว่าทุกๆจุดเนี่ยนะคะในความเป็นจริงถ้าเราทำ ภาพให้มันเล็กลงนะคะเราจะพบว่า สองอันเนี้ยมันตั้งฉากกันนะคะสองอันนี้มันตั้งฉากกัน เพราะฉะนั้นนะคะเรามีความรู้เดิมว่า v เท่ากับลบอินทิกรัล E dot dn นะคะอันนี้อยู่ในฟอร์มอินทิกรัลนะคะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนฟอร์มตรงนี้ให้เป็นฟอร์มในอยู่ในเชิงของ differential นะคะอยู่ในรูปแบบของของ diff นะคะดังนั้นเนี่ยนะคะเราบอกว่าดูนะคะถ้าระยะห่างระหว่างจุด เอ บี นะคะเป็นจุดที่เราต้องการหาศักย์ไฟฟ้ามีค่าน้อยอ่ะนั่นก็คือชิดกันมากเห็นไหมคะอาจารย์ยกตัวอย่างเป็นประจุไฟฟ้านะคะหรืออยู่ใกล้กันมากนะคะดังนั้นถ้าระยะที่ประจุเคลื่อนที่มีค่าดังสมการนะคะจากจุด B ไป A เนี่ยนะคะก็มีค่าเท่ากับ dn เห็นไหมคะแสดงว่าสองอันนี้ห่างกันเป็นระยะ dn ถูกไหมคะห่างกันเป็นระยะ dn จากนั้นนะคะเขาบอกว่านะคะจากเดิมเรามีความรู้ว่าการหาศักย์ไฟฟ้า วี เอ บี เท่ากับลบอินทิกรัลนะคะจาก B ไป A นะคะ E dot dn ดังนั้นนะคะเรามีค่าความต่างศักย์ระหว่าง A กับ B dv ก็เลยเป็นนะคะถ้าเราคิด เอ บี คือตัวที่มันแคบเล็กๆใช่ไหมคะตัวเล็กๆที่มันแคบอ่ะเนี่ย d delta V เนี่ยเพราะฉะนั้น delta V ก็คือ dv ถูกไหมคะ dv ก็คือเท่ากับลบ e dot dn ถูกไหมคะตัวนี้ก็เป็น dn นะคะอ่ะที่ต่อมาปริมาตรของ dv ปริมาตรของ dv ค่ะอยู่ใน Cartesian coordinate มีค่านะคะเป็นอนุพันธ์ย่อยแบบนี้ค่ะปริมาตรของ dv ทำไมถึงพูดว่าปริมาตรของ dv นะคะนักศึกษาอย่าลืมว่าในความเป็นจริงแล้วประจุเนี่ยมันเป็นทรงกลมนะคะอันนี้สมมติแกน x อันนี้แกน y แล้วก็อันนี้แกน z อันนี้เป็นประจุบวกนะคะตรงนี้ก็เป็นประจุลบ อันนี้ก็เป็นแกน x แกน y แล้วก็แกน z ดังนั้นนะคะเวลาสนามเนี่ยที่พุ่งผ่านมาเนี่ยนะคะมันก็จะอยู่ทุกแกนนะคะมันจะอยู่ทุกแกนจริงไหมคะมันจะอยู่ทุกแกนค่ะไม่ว่าจะเป็นแกน x แกน y หรือก็แกน z นะคะดังนั้นนะคะเวลาเราถ้านักศึกษามองดูรูปเห็นไหมคะมันก็จะเป็น สี่เหลี่ยมอย่างนี้จริงไหมคะอ่ะเป็นกล่องปริมาตรเพราะมันพุ่งออกนะคะเป็นกล่องปริมาตรดังนั้นเนี่ยนะคะถ้าเราให้ v เป็นอย่างนี้ แสดงว่า v เนี่ยก็เป็นทรงกลมถูกไหมคะทรงกลมหุ้มนักศึกษาพยายามจินตนาการนะคะเป็นทรงกลมหุ้มดังนั้นเนี่ยปริมาตรของ dv จึงมีค่าเท่ากับอนุพันธ์ย่อยนะคะก็คือเป็น curl v by curl x นะคะ curl v by curl x นะคะเป็น curl v by curl x นะคะ dx บวก curl v by curl y dy บวก curl v by curl z dz นะคะอันนี้คือปริมาตรและระยะห่างเห็นไหมคะระยะห่างของมันเนี่ย dn เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเราก็จะบอกว่าถ้า dn แกน x ก็จะเป็น n dn i นะคะถ้าเป็นแกน y ก็เป็น dn j ถูกไหมคะอ่ะต่อไปถ้าเป็นแกน z ก็ dn k นะคะคราวนี้เราลองมาเปลี่ยนมาดูสัญลักษณ์ใหม่นะคะอ่ะ dn ในที่นี้อยู่ในแกน x y z ก็กลายเป็น dx ax ax คืออะไร ax ก็คือตัว i นะคะก็จริงๆก็คือตัว i ay ก็คือตัว j แล้วก็ az ก็คือตัวตัว k นะคะอ่ะเราก็แทนนะคะ dn ลงไปในสมการอ่ะดังนั้นแทน หนึ่งจุดหก เนี่ยลงในสมการนี้นะคะอ่ะเราก็แทนทุกตัวเห็นไหมคะอ่ะเราแทน dn ก็เป็นไงคะลงมานี่อ่ะอ่ะแทนลงมานี่นะคะอ่ะต่อไปนะคะต่อไปเราก็แทนค่าอะไรคะจากสมการหาค่า dv หรือความต่างศักย์ ab เราก็แทนตัวปริมาตรนะคะ dv อ่ะลงมานะคะ dv ลงมาซึ่ง dv เท่ากับอะไรคะเท่ากับ v dot dn ถูกไหมคะก็คือ delta v dot dn นั่นเองนะคะศักย์ไฟฟ้าก็คืออ่าศักย์ dot สนามแต่นะคะเราพบว่าศักย์ไฟฟ้าเนี่ยมีค่าเท่ากับ e dot dn เหมือนกันนะคะดังนั้นเราก็เลยได้ว่าเจ้านี่กับเจ้านี่มีค่าเท่ากันถูกไหมคะเราเลยได้ความสัมพันธ์ในรูปของดิฟว่า e เท่ากับลบ gradient ของ v นะคะอ่านว่าอย่างนี้นะคะ e เท่ากับลบ gradient ของ v หรือเขียนว่า e เท่ากับลบ grad V นะคะลบ grad V นั่นเองนะคะได้อ่ะความสัมพันธ์ตรงนี้ขึ้นมา เราอ่ะเราสามารถอธิบายได้ว่าค่าความเข้มของสนามไฟฟ้า E นะคะได้จากค่าลบ gradient ของ V นะคะได้จากค่าลบ gradient ของ V นะคะอ่ะทีนี้เนี่ยนะคะเราบอกว่าสนามไฟฟ้าเป็นปริมาณเวกเตอร์ที่ตั้งฉากกับผิวสมศักย์ของ V นะคะนะและมีทิศชี้ในแนวที่ค่าศักย์ลดลงด้วยอัตราสูงสุดคือชี้จากผิวที่มีศักย์สูงไปยังผิวที่มีศักย์ต่ำนะดูรูปนะคะนี่เห็นไหมคะชี้ที่มีศักย์สูงไปยังทิศที่มีศักย์ต่ำนะคะเห็นไหมคะมันจะตั้งฉากกันเสมอนะคะ E และเส้นประตรงนี้คือ V เห็นไหมคะอันนี้เป็นจุดประจุจุดประจุตรงนี้นะคะเห็นไหมคะผิวสมศักย์ของศักย์ไฟฟ้าก็คือเจ้าเส้นประนี่นะคะอ่ะ V จะตั้งฉากกับเส้นแรงสนามก็คือตัวเส้นประนะคะเส้นนี้เดี๋ยวอาจารย์เปลี่ยนเส้นให้มันเนี่ยเส้นเห็นไหมคะสองอันเนี้ยจะตั้งฉากกันเห็นไหมคะสนามกับตรงนี้จะตั้งฉากกันในกรณีของสนามเนื่องจากประจุชนิด Q แบบไดโพลนะคะชนิด Q แบบไดโพลโอเคนะคะดังนั้นเนี่ยเรามาดูว่าเอ๊ะแล้วนะคะเราจะหาค่า E ได้อย่างไรนะคะจากความรู้ E เท่ากับลบ gradient ของ V นะคะเท่ากับ gradient ของ V ตอนนี้นักศึกษาได้นะคะสมการแล้วนะคะได้ได้สมการแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างสักหนึ่งตัวอย่างนะคะเรามาดูตัวอย่างสักหนึ่งตัวอย่างนะคะสมมติว่าเรามีคู่ขั้วไดโพลอันนี้เป็นประจุบวกอันนี้เป็นประจุลบนะคะจากนั้นมีสนามไฟฟ้าหรือเส้นแรงพุ่งออกจากบวกมาลบนะคะพุ่งจากบวกมาลบในตรงนี้ก็จะมีผิวสมศักย์ของ V ถูกไหมคะผิวสมศักย์ของ V อ่ะอ่ะมาอย่างนี้นะคะอ่ะมาตรงนี้นะทีนี้อาจารย์สนใจว่าณตำแหน่งเนี้ยนะคะตำแหน่ง A เนี่ยอาจารย์อยากจะรู้ว่า E ที่ A เนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่นะคะเราพบว่าจุด A คือตำแหน่ง สอง สาม สี่อ่ะเอาสอง สาม สี่แล้วกันนะคะค่ะและเรามีความรู้ว่า v เท่ากับ สอง x กำลังสอง y z โวลต์เห็นไหมคะตอนนี้เสาไฟฟ้าอ่ะมีค่าเป็นแบบนี้ละนี้เราจะมาหาเสาไฟฟ้าจงหาเสาไฟฟ้าที่จุด A จุด A ก็คือ สอง สาม สี่ นะคะเราก็เริ่มกันเลยนะคะวิธีทำเราก็เริ่มกันเลยนะคะวิธีทำทำไงนะคะกาแฟตอนเช้านิดนึงนะคะอืมเช้าเราก็จะดื่มกาแฟ เพื่อความสดชื่นเนาะดื่มกาแฟนิดนึงนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูต่อกันอ่ะ อืม นะคะ อ่ะเรามีความสัมพันธ์ว่าจาก e เท่ากับ ลบ gradient ของ v นะคะของ v อ่ะ e เท่ากับลบ gradient ของ v อ่ะนี้เราก็มาดูว่าเจ้าตัวเนี้ยนะคะคือตัวอะไรตัวนี้คือตัว operator ค่ะแล้วตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ตัวนี้มีค่าเท่ากับคือ ถ้า Cartesian coordinate นะคะคือ by คือ x i บวก curl by curl y j บวก curl by curl z k นะคะอ่ะดังนั้นพอเรารู้ละว่ามันมีค่ามี มีค่าเป็นตัวนี้นะคะเราก็เลยเอามาแทนเลย e เท่ากับลบ อ่ะ curl by curl x i บวก curl by curl y j บวก curl by curl z k นะคะแล้วก็ v นะคะแทนทีละตัวนะคะอันนี้คือตัวที่หนึ่งอ่ะต่อไป v ของเราเป็นเท่าไหร่ v ของเราเป็น สอง x กำลังสอง y z อ่ะดังนั้นเอามาแทนลงไปเป็นลบ คือ by คือ x i บวก คือ by คือ y j บวก คือ by คือ z k แล้วก็ v นะคะคือ สอง x กำลังสอง y z นะคะ y z อ่ะ เพราะฉะนั้นเท่ากับลบ ก็ลบคือ by คือ x อ่ะตัวนี้ นะคะก็เอามา v อย่าลืมนะคะว่าตอนที่เราเรียนเนี่ย v ตัวนี้ก็จะเข้ามาอยู่ข้างในใช่ไหมคะก็จะเป็น สอง x กำลังสอง y z i บวก คือ by คือ y สอง x กำลังสอง y z j บวก คือ by คือ z สอง x กำลังสอง y z k อย่าลืมนะคะนักศึกษาเรียนในแคลคูลัสสองมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนักศึกษาก็จะหาทีละตัว อืม หาทีละตัวนะคะ เป็นลบ อ่ะ ดูนะคะ อันนี้เป็นค่าคงที่ เห็นไหมคะ เลขสองเอาไว้ข้างนอก อ่ะ ตอนนี้เราหาอนุพันธ์เทียบกับตัว x แสดงว่าตัวที่เหลือเป็นค่าคงที่เอาไว้ข้างนอก แสดงว่าเราหาอนุพันธ์แค่ ตัว x ตัวที่หนึ่งนะคะ บวก อ่ะ ต่อไปเราหาอนุพันธ์เทียบกับตัว y แสดงว่าตัวอื่นเป็นค่าคงที่ อืม อ่ะ ต่อไปบวกเทียบกับตัว z แสดงว่าตัวที่เหลือเป็นค่าคงที่ อ่ะเป็นค่าคงที่นะคะอ่ะต่อมาทำไงต่อคะ ต่อมาเราก็นึกถึงตอนที่เราอ่ะเรียนดิฟนะคะจำได้ไหมคะ dx by dx มีค่าเป็นหนึ่งอ่ะเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น curl y by curl y ตัวนี้มีค่าเป็นหนึ่ง curl z by curl z มีค่าเป็นหนึ่ง เราก็เลยรู้ว่าเจ้านี่ได้เป็นลบ สอง y z i curl x กำลังสอง by curl x บวก สอง x กำลังสอง z j แล้วคูณด้วยหนึ่ง บวก สอง x กำลังสอง y k แล้วก็คูณด้วยหนึ่งอ่ะนะคะ ทีนี้ อ่ะต่อมา อ่ะแล้วอันนี้ล่ะ แล้วคือ x กำลังสอง x อ่ะคืออะไร นักศึกษาก็ เคยจำได้อีกอ่ะต้องบอกว่าเคยจำได้ เราจำได้ไหมคะ dx กำลังสอง by dx ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง x dx by dx เป็นหนึ่งเช่นกันคือเป็นอนุพันธ์ย่อยก็เหมือนกันนะคะ ได้เป็นลบ สอง y z i แล้วก็ สอง x บวก สอง x กำลังสอง y j บวก สอง x กำลังสอง y k อ่ะ เสร็จละ ตัวนี้ได้เป็นสอง ลบ แล้วเป็นสี่ y x z i อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ลำดับดีกว่า มันจะได้สวยๆ เป็นสี่ x y z i บวก สอง x กำลังสอง y j บวก สอง x กำลังสอง y k อ่าอาจารย์เห็นที่ผิดละ x กำลังสอง z นักศึกษาเห็นไหม อ่าเห็นไหมปึ๊บปึ๊บนิดหนึ่ง Z Z นะคะ โอเค อ่ะ คราวนี้คำตอบของเราเราบอกว่า อันนี้ อ่ะ โวลต์ per เมตรนะคะ หน่วยเป็นโวลต์ per เมตรนะคะ อ่ะ ต่อไปปุ๊บ เราต้องการหาที่เท่าไหร่ เราต้องการหาที่ E เท่ากับที่จุด A คือ สอง สาม สี่ อ่ะ หาที่ สอง สาม สี่ หมายความว่า x เป็น สอง y เป็น สาม z เป็น สี่ ก็เลยได้เป็นลบ สี่ x เป็น สอง y เป็น สาม z เป็น สี่ i บวก สอง x เป็น สอง z เป็น สี่ j บวก สอง x เป็น สอง y เป็น สาม แล้วก็ k จะได้เป็นลบ อ่า เท่าไหร่คะ หก หก สี่ หก คูณ หก คูณ สิบหก หก หก สาม หก ทด สาม หก หก เป็น หก เจ็ด แปด เก้า เก้าสิบหก i บวก สี่ สองกำลังสองเป็น สี่ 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 สิบหก สิบหก สอง เป็น สามสิบสอง j นะคะ บวก สี่ สาม สิบสอง สิบสอง สอง เป็น ยี่สิบสี่ k อ่ะ ยี่สิบสี่ k นะคะ เพราะฉะนั้นได้ e ที่ตำแหน่ง สอง สาม สี่ นะคะ อ่ะ ได้เท่านี้โวลต์ per เมตรนะคะ ดังนั้นถ้านักศึกษาต้องการหาขนาดของมัน ทำไมคะ นักศึกษาก็จะเป็น square root เก้าสิบหกกำลัง สองบวก สามสิบสองกำลังสองบวก ยี่สิบสี่กำลังสอง ซึ่งนักศึกษาก็จะได้ ออกมาว่ามันกี่โวลต์ per เมตรนะคะ แล้วถ้านักศึกษาอยากจะทราบ มุมของมันนะคะ หรือต้องการทราบทิศของมัน นักศึกษาทำไงคะ ทิศของสนาม E ก็เท่ากับสนาม E นะคะ หาร เอ่อ ขนาดหารด้วย สนาม นักศึกษาก็ทำได้นะคะ ขนาดก็คือตัว x เนี่ยแหละ เอ้ย เริ่มจะเลอะเลือน ชึบ ตรงนี้หารด้วยขนาดนะคะ ก็ได้เป็น เก้าสิบหก i บวก สามสิบสอง j บวก ยี่สิบสี่ k ทั้งหมดเป็นลบนะคะ หารด้วยขนาดของมันก็คือตัว x นักศึกษาก็จะได้ ทิศของมันนะคะ โอเคนะคะ อันนี้เป็นการหาอะไรคะ เป็นการหาสนามไฟฟ้าจงหา ค่า สนามไฟฟ้า ที่จุด A นะคะจงหาค่าสนามไฟฟ้าที่จุด A เมื่อ v เท่ากับ สอง x กำลังสอง y z โวลต์นะคะอ่านะคะซึ่งวิธีทำเนี่ย ก็ได้จากสมการอันนี้นะคะสมการนี้ เป็นสำคัญแล้วเราก็ทำตามสเต็ปนะคะอ่ะทีนี้ต่อไปอันนี้เป็นข้อที่หนึ่งเนาะ ข้อที่หนึ่ง ทีนี้ต่อมา ให้นักศึกษาลองทำนะคะให้นักศึกษาหา e หา e ที่ หนึ่งลบหนึ่ง แล้วก็ สองนะคะว่าเป็นเท่าไหร่นะคะจากโจทย์ข้อเดิมนะคะ จากโจทย์เดิม อ่าแล้วก็ต่อมาให้สาทำแบบฝึกหัดนะคะทำแบบทดสอบนะคะ อ่ะเราบอกว่า จาก v เท่ากับ x กำลังสอง อ่ะไม่เอา x กำลังสองเนาะ x y ส่วน z กำลังสอง อ่ะนี้เป็นสามแล้วกันนะคะ โวลต์นะคะ จงหา ค่า สนามไฟฟ้า E ที่ตำแหน่ง ที่จุด A สอง หนึ่ง ลบ หนึ่ง นะคะให้เวลาทำ สิบนาทีนะคะที่จุด A และอ่ะยี่สิบแล้วกันที่ E ที่จุด B นะคะอ่ะ ลบสอง หนึ่ง สามนะคะว่าอ่ะ มีค่าเป็น เท่าไหร่เออเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์คิดว่าเราทำนี้ดีกว่า เราจะได้เห็นความแตกต่าง ลบสองนะคะสูงขึ้นไปที่ตำแหน่งเดียวกันนะคะอ่าโอเคนะคะอ่าเพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้เนี่ยเราก็จะเรียนนะคะเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสนามกับศักย์ไฟฟ้านะคะสนามกับศักย์ไฟฟ้าแล้วเราก็อ่ะ นะคะมีแบบฝึกหัดอยู่ หนึ่งข้อนะคะแบบฝึกหัดอยู่หนึ่งข้อเรามีตัวอย่างนะคะอ่านะคะอันนี้เป็น ทบทวน อี หนึ่ง บี อ่ะ นะคะให้ทบทวนนะคะอันนี้คือวิธีการนะคะในการหาอ่ะ โอเคนะคะให้นักศึกษาดูคลิปแล้วก็ทำ แบบทดสอบส่งนะคะ สำหรับ วันนี้นะคะ หรือสำหรับคลิปนี้ก็ สิ้นสุดเพียงแค่นี้ก่อนนะคะต่อไปก็เดี๋ยวอาจารย์จะอัดคลิปหน้าส่งให้นะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ